สวัสดีครับบ้านไร่ชัยทองยินดีต้อนรับนะครับ มามาดูวิธีคลุมผ้าของทางบ้านไร่ชัยทองนะครับ ขนาด เก้าสิบ นะครับ ยาว สอง เมตร สูง หนึ่ง เมตรนะครับ อุปกรณ์ที่เราให้ก็จะมีนะครับ เป็น พลาสติก สาม ชิ้นนะครับ เพื่อการติดตั้งที่ง่ายนะครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ก็มีอุปกรณ์เสริมเป็นคลิปล็อกนะครับ เป็นเทปกาว แล้วก็เป็น สกรูไว้ยึดสร้างความแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวไปดูการวิธีทำเลยครับ ลำดับแรกนะครับ ปูแผ่นยางด้านล่างก่อนนะครับ แล้วก็วางโครง ให้กึ่งกลางนะครับ แล้วก็ยกดูว่า เสมอเท่ากันทุกด้านไหมนะครับ แล้วก็ทำการ ยกแผ่นยางแล้วก็คลิปล็อกล็อกไว้ก่อนนะครับ นำคลิปล็อกนะครับ มาล็อกไว้นะครับ ตามจุดนะครับ แล้วก็ใช้สกรูนะครับ ยึดเลยนะครับ ใช้ไขควงก็ได้นะครับ หรือว่าใครมีสว่านยิงก็ยิงนะครับ ล็อกนะครับ เพื่อสร้างความแข็งแรงนะครับ ล็อกทุกจุดนะครับ ล็อกทุกจุด นะครับ ทุกตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ การ คลุมผ้ายางด้านล่างนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาใส่ด้านข้างกันเลยนะครับ ด้านข้างจะมีสองชิ้นนะครับ ผมจะทำมาร์กไปให้นะครับ เป็นกึ่งกลางนะครับ ใช้สำหรับ ไว้ติดเป็น center นะครับ ทำคร่าวๆนะครับ ให้รู้ว่ากึ่งกลางจะได้ติดง่ายนะครับ นี่คือมาร์กนะครับที่เราทำไว้ให้ดูนะครับก็คือคร่าวๆนะครับ เราติดไว้นะครับเพื่อแขวนไว้ก่อน ก็มายึดด้านข้างนะครับโดยใช้คลิปล็อกตัวดำล็อกไว้ก่อนนะครับตรงข้อตรงนี้ครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ด้านบนแล้วก็พับพลาสติกลงมานะครับ ใช้เทปกาวติดไว้ก่อนนะครับ ทั้งสองฝั่งทำเหมือนกันนะครับ เป็นการจบด้านข้างนะครับ ต่อมานะครับคือด้านบนนะครับ บนเราก็จะเขียนว่าบนไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการคุมเลยครับ มาทับนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับทำเหมือนกันนะครับ ด้านบนนะครับดึงผ้าให้กึ่งกลางนะครับ ด้านหลังปล่อยชายลงมานิดนึงนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ทำคนเดียวนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็ติดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ คือล็อกด้านหลังนะครับ เสร็จแล้วครับด้านหลัง ต่อจากนั้นนะครับใช้คลิปล็อกนะครับล็อกด้านบนนะครับ ด้านข้างนี้อีกทีนึงนะครับ ดึงให้ตึงนะครับ ล็อกด้านบนด้วยนะครับ ครับผม หลังจากใช้คลิปล็อกล็อกแล้วนะครับ ใช้สกรูนะครับยึดนะครับ ตรงแนวที่ยังไม่ได้ยึดนะครับ ตามจุดเลยนะครับ เพื่อให้สร้างความแข็งแรงนะครับ ใช้ไขควงก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้สว่านนะครับ ยึดเลยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับ หลังจาก ยึดด้านข้างเสร็จแล้วนะครับ ด้านหลังก็ต้องยึดด้วยนะครับ ยึดซ้ำอีกทีนะครับ คานด้านหลังนะครับ ก็ต้องใช้สกรูยึดด้วยนะครับ เพื่อไม่ ให้ผ้าหลุดผ้าลุ่ยนะครับ เปิดได้ง่ายนะครับ ด้านล่างขังน้ำได้นะครับ ทีนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นคลิปล็อกแบบนี้นะครับ เพื่อดึงเข้าออกได้สบายนะครับ เราไม่ต้องล็อกใช้สกรูล็อกนะครับ นะครับ ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เป็นไงบ้างครับ นะครับ ยังไงก็ขอฝากนะครับ ตู้อบนะครับ ของบ้านไร่ชัยทองนะครับ เรามีหลายขนาด ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ